กราบสวัสดีทุกท่านกราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว B357 นะผมวันนี้ก็ จะมาบอกวิธีการนะครับแชร์หน้าจออย่างที่ต้นคลิปบอกเลยครับก็คือการแชร์หน้าจอ จากโทรศัพท์ Android นะครับผมสู่คอมพิวเตอร์แบบความคมชัดอย่างกับใช้การ์ด capture นะครับไม่ต้องใช้การ์ด capture นะครับเพียงแค่มีสาย USB หรือสาย Type C ที่ต่อคอมได้นะครับผมวันนี้เรามาดูกันนะโปรแกรมอย่างที่บอกไปครับคือScrcpy นะครับผม Scrcpy อ่านผิดขออภัยครับต้องขอขอบคุณคุณรอมวันวีด้วยนะครับผมเว็บนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เพราะว่าถ้าคุณค้นหานะครับผม Scrcpy ดาวน์โหลดนะครับมันจะมาเยอะมากเลยครับ ผมก็อยากจะแนะนำนะครับเว็บโดยตรงนะครับผม จากคนที่สร้างมันมาเนี่ยครับ Get App นะครับผมทุกคนก็เข้าไปที่ Windows นะครับใครจะใช้ Linux หรือ Mac ก็สามารถทำได้นะครับผม ก็เลือกเลยครับจะ 64 บิตหรือ 32 บิต นะสามารถเลือกได้เลยนะ พอเลือกเสร็จปุ๊บนะครับผมมันก็จะได้เป็นไฟล์มาเป็นแบบนี้แล้วก็ แตกไฟล์ออกมานะครับผมก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานี่ ไฟล์ตัวนี้เรามาทำความเข้าใจก่อนมันคืออะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับทุกคนต้องต่อสายนะครับผมสายจาก โทรศัพท์มือถือของท่านนะครับผมเข้าไปสู่คอมพิวเตอร์นะครับของผมก็จะเป็นเคสด้านหลังนะครับสายตัวเยอะนิดนึงนะ อันดับแรกก็เข้ามานะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปที่ตั้งค่า แล้วก็เปิดนะครับผมเปิด อันนี้ไว้ครับผม Developer Option นะครับผมวิธีการเปิดนะครับก็เข้าไปที่ About Phone ถ้าเป็น Samsung นะครับแบบผมแล้วก็ ติ๊กที่ Software Information นะครับผมแล้วก็ติ๊กที่ Build Number ประมาณ 7 ครั้งนะครับผมติ๊กย้ำๆโทรศัพท์รุ่นอื่นถ้าไม่ใช่Samsung นะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ไปค้นหาอีกทีว่าวิธีการเปิดโหมดผู้พัฒนาเปิดยังไงนะครับผมเปิดขึ้นมาปุ๊บ แล้วต้องมาติ๊ก ตัวนี้นะครับผม USB Debugging นะครับผมแล้วก็ Disable ตัวนี้ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะประมาณว่าแก้ไขความบกพร่อง USB นะครับผมคลิกติ๊กถูกไปนะติ๊กเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะมาดูที่โปรแกรมกันก็มาอยู่ที่โปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ใช้ง่ายมากครับผมถ้าคุณเสียบแก้ไขความบกพร่องทาง USB เสร็จแล้วนะครับผมคุณสามารถเปิดเข้าโปรแกรม แล้วก็ขึ้นมาได้เลยครับนี่ ต้องเปิดตัวนี้ด้วยนะครับผม แค่นี้เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับ trick นะครับผมใครจะไปอ่านต่อก็มีให้อ่านนะครับผม shortcut อะไรต่างๆให้เราปรับแต่งได้เยอะแยะเลยเดี๋ยวผมจะมาบอก trick shortcut ง่ายๆก่อนนะครับผมก็คือ Alternate F นะครับผมก็คือการทำให้ full screen เต็มจอนั่นเองนะทำไมต้องแชร์จอครับเพราะว่าบางคนนะครับผมสตรีมเกม ผ่าน ROV นะครับผม1 เมษายนนี้เขาจะไม่ให้ Emulator ใช้งานนะครับผมซึ่งกระทบโดยตรง ช่องเราแน่นอนนะครับ เพราะว่าช่องเรานะครับผมเป็นช่อง สร้างห้อง ROV นะครับ สร้างห้องก็เข้าเล่นไม่ได้ครับ ก็เลยนี่แหละฮะ เขา ต้องใช้โปรแกรมช่วยนะครับ อย่างเช่นโปรแกรมตัวนี้ แล้วมี สังเกตนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำอันนี้ให้ดู ภาพมันจะแตกนะครับ เวลาเราเคลื่อนไหวเร็วๆนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ set default ของมันจะอยู่ที่8 MB per sec นะครับผม ฉะนั้นเราต้องมาปรับแก้ bitrate ฮะ โดยการปรับแก้ bitrate นะครับผมทำได้ง่ายๆ โดยเข้าเหมือนเดิมครับ เข้ามาที่ตรงนี้ แต่ผมยังหาวิธีทำให้มัน auto ไม่ได้ตลอด ฉะนั้นเราต้องปรับทุกครั้งในการเข้านะครับ แทนที่เราจะเข้าตรงไอคอนตรงนี้ใช่ไหมครับ เข้าปุ๊บมันจะขึ้นมาเลย เราเปลี่ยนมาเข้าเป็น Open a Terminal here นะครับผม เราจะเข้าไปกดสูตรเล็กน้อยนะฮะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บก็พิมพ์ตามผมได้เลยครับ แต่ผมไม่พิมพ์นะ ผมคัดลอกไว้แล้วนะครับผม นี่ Scrcpy นะครับ dash b 20m นะครับผมก็คือ Scrcpy b นี่คือ bitrate นะครับผม แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ 20m มันจะสามารถตั้งค่าได้นะครับ บางคนอาจจะตั้งไปที่ 60m ก็ได้ แต่ผมว่า 60m เครื่องมันจะหนักเกินไป มันกินทรัพยากรเครื่องด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ประมาณ 20m ก็เพียงพอ มาดูต่อ สังเกตได้ง่ายก็คือภาพมันจะคมขึ้นแล้ว 1 2 ครับ เวลาเราเคลื่อนไหวเร็วๆแบบนี้เห็นไหมครับ ภาพจะไม่แตกนะ นี่ภาพจะไม่แตกนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม Alternate F เพื่อ full screen Alternate I นะครับผมเพื่อโชว์ว่า frame rate ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยพอเราขยับปุ๊บมันก็จะขึ้นไปเห็นไหมครับ 90 80ประมาณนี้เป็นต้นนะครับผม ซึ่งการแชร์จอแบบนี้นะครับ คุณจะสตรีมเกม ก็ได้โดยไม่ต้องใช้การ์ด capture เลย แล้วภาพก็คมชัดไม่แพ้กัน ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับผม และใช้ฟรีด้วยโปรแกรมนี้อีกทีหนึ่งนะฮะก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผม คุณรอม V1 นะครับรอม 1V ขออภัยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านทุกๆคนนะครับผมที่ดูกันมาถึงจุดๆนี้นะ ใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับผม วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ